สวัสดีค่ะ หมอมิ้มอรุโณทัยเมืองมานะคะ เป็นหมอประจำคลินิกแมวค่ะ หลักๆเลยคือชอบแมวแค่นั้นเองเหตุผลง่ายๆเลยค่ะ
แล้วที่บ้านคุณหมอเลี้ยงแมวไหมคะ
ที่บ้านเลี้ยงแมวค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมวจรที่เขามาทิ้งไว้ที่บ้านแล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าถ้าแมวตัวที่เหมือนรักที่สุดและอยู่ด้วยกันมานานที่สุดก็คืออยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้วค่ะ ก็คือเขาโดนทิ้งไว้ที่ท่อน้ำแล้วก็คือรับเขามาเลี้ยงค่ะ
มีคำแนะนำที่อยากจะบอกกับคนที่คิดจะเริ่มเลี้ยงแมวไหมคะ
จริงๆ ถ้าอยากจะเริ่มเลี้ยงแมวหรือว่าเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดอะค่ะจริงๆแนะนำว่าเราควรมีความพร้อมก่อน ทั้งในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของอาจจะเป็นในส่วนของที่อยู่นะคะว่าเขาจะ มีความเป็นอยู่ดีขนาดไหนหรือว่าเป็นในส่วนของเรื่องเงินเพราะว่าทุกอย่างมันจะมีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็เวลาแล้วก็ความรักการดูแลเอาใจใส่สมมติว่าเรามีทุกอย่าง ทั้งหมดเนี้ยพร้อมแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลี้ยงเขาได้ค่ะ